สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปช้อปปิ้งกันอีกแล้วนะคะ ไปช้อปปิ้งมาด้วยกันสองชิ้นนะคะ ไปดูชิ้นแรกกันก่อนเลย ชิ้นแรกเป็นอันนี้เป็น Eyeshadow Palette นะคะ เป็น Bobbi Brown Nude on Nude Eye Palette นะคะ ประกอบด้วยกัน ห้าเฉดสีนะคะ ห้าเฉดสีก็หมายถึงว่ามีทั้งสีออกขาวน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ไปดูด้านในกัน palette นี้ซื้อที่ร้านชมพูรัตน์นะคะ ที่เดอะวอล์คราชพฤกษ์ที่เดิม ไม่ได้ไปซื้อที่เคาน์เตอร์หรอก ซื้อตรงนี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูด้านหลังอันนี้ อันนี้กล่องด้านหน้านะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ด้านหลังก็จะบอกชื่อสีอะค่ะ ก็มีอยู่ด้วยกัน สิบสอง สิบสอง ช่องนะคะ เปิดมาก็เป็นตลับพลาสติกนะคะ เปิดมาด้านในก็จะมีแผ่นรอง นี่คือสีด้านในนะคะ เป็นสีโทนน้ำตาลนะคะ โทนธรรมชาติที่แต่งได้ทุกวันนะคะ ก็จะมี shimmer อยู่ หนึ่ง สอง สาม หกสีอะค่ะ หกสี ที่เหลือก็จะด้านแล้วก็ shimmer น้อยอันหนึ่ง แต่งได้ทั้งลุคกลางวันกลางคืนนะคะ เป็นสีที่น่าใช้มาก อันนี้ราคาเต็มที่เคาน์เตอร์อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ซื้อที่ร้านชมพูรัตน์เนี่ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท สำหรับ Nude on Nude นะคะ เป็น palette ที่น่าใช้มากเลย ดูขนาดบางเบา เทียบกับหน้า น่าใช้ค่ะ ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ เป็นลิปสติกแบบ liquid อะค่ะ ของ Too Faced เคยซื้อมาแล้วสีหนึ่งเป็นสีแดง อันนี้เป็นสีชมพู นี่ชื่อสีนะคะ ตัวนี้ที่เคาน์เตอร์ขายอยู่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ซื้อร้านชมพูรัตน์นี่ก็จะเหลือ เก้าร้อยห้าสิบ บาท เขาลดให้ ซื้อร้านข้างนอกจะถูกกว่าแหละ แต่เราต้องเลือกร้านที่เขาขายของแท้แน่นอนนะคะ หลอดก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิม ทาแล้วจะได้สีนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูให้ดู สีชมพู ชมพูออกโน้ตแต่จะชมพูมากกว่า ด้านในหลอดก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อ่า มันจะมีสีส้ม สีออกชมพู ชมพูฟูเซีย อืม แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่ง อะไรไม่แน่ใจ เนี่ย นี่คือสีที่เราซื้อมาแล้วสองสี แต่อันนี้คือสีล่าสุดที่ซื้อมา ส่วนตัวนี้เป็นคราวที่แล้วที่ซื้อ เป็นสีแดง ก็กะว่าเดี๋ยวมาผสมใช้ด้วยกันได้ ถ้าเกิดว่า เบื่อจะทาสี แดงเดี่ยวๆนะคะ เก้าร้อยห้าสิบเนาะ อืม ราคาเต็มที่เคาน์เตอร์ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ก็ซื้อมาสองชิ้นนี้ก็เป็นเงิน รวมแล้วลดให้แล้วก็ สามพันหนึ่ง สำหรับสองชิ้นนี้ ชอบมากๆเลย ใครที่เล็งๆอยู่ไปดูนะคะ ไปดูกันได้ ไปดูที่เคาน์เตอร์ก่อนก็ได้ แต่ดูจากคอมเมนต์ที่ เขาใช้กันแล้วเขาว่าโอเคนะตัวเนี้ย เดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้วจะลองใช้ดู ถ้าใช้ดียังไงเดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ ไปละค่ะ